ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพ หมัวเทียนจี บทที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า เกาะกระดูกอิน หลังจากเดินเที่ยวไปทั่วทั้งวันแล้ว เชียนหรูพิงยังคงมีท่าทีกระตือรือร้น หลังจากกลับไปที่ถ้ำ ก็รีบหอบหนังสือเกี่ยวกับวงเวท แผนภูมิเวท และอักขระเวทปีศาจกองหนึ่งขึ้นมาทันที กล่าวขอตัวหลิ่วหมิง แล้วกลับไปที่ห้องลับของตนเองอย่างมีความสุข หลิ่วหมิงก็กลับไปที่ห้องลับของตนเองเช่นเดียวกัน เมื่อประตูปิดลง ก็คัดแยกหนังสือที่ซื้อมาเป็นหมวดหมู่ จากนั้นก็นั่งลงขัดสมาธิ ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใด สายตาของหลิ่วหมิงก็จับจ้องไปที่หนังสือที่บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเผ่าจิ้งจอกฟ้า จึงหยิบมันขึ้นมาราวกับภูตผีดลใจ และเปิดอ่านอย่างตั้งใจ หนังสือเล่มนี้บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเผ่าจิ้งจอกฟ้า และขอบเขตอำนาจในปัจจุบันบนแผ่นดินหมานฮวง กล่าวกันว่าเผ่าจิ้งจอกฟ้ามีต้นกำเนิดมาจากเทพอสูรในยุคโบราณ ที่เรียกว่าจิ้งจอกฟ้าเก้าหาง ด้วยเหตุนี้ ภาพจิ้งจอกฟ้าเก้าหาง จึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าจิ้งจอกฟ้าไปโดยปริยาย ผู้คนในเผ่านี้มีความสามารถพิเศษ ด้านภาพมายาและวิชาทำเสน่ห์ให้หลงไหล ผู้คนในเผ่าจิ้งจอกฟ้า ทั้งบุรุษและสตรีล้วนมีรูปลักษณ์ที่งดงาม ในบรรดาคนเหล่านี้ จึงไม่ขาดแคลนสตรีที่มีรูปร่างหน้าตางดงามดุจเทพธิดา แน่นอนว่าคนเหล่านี้จึงกลายเป็นเป้าหมายในการเป็นคู่บำเพ็ญเพียรที่ผู้บำเพ็ญเซียนเผ่าอื่นต่างมุ่งมา่ปรารถนา ทว่าด้วยสถานะที่เหนือกว่าของเผ่าจิ้งจอกฟ้าในแผ่นดินหมานฮวง ที่เป็นรองเพียงเผ่าเท้าโลหิต ทำให้ผู้บำเพ็ญเซียนจากเผ่าอื่นส่วนใหญ่ จึงทำได้เพียงแอบคิดเรื่องนี้อยู่ในใจเท่านั้น เมื่อผู้คนในเผ่าจิ้งจอกฟ้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ทั้งหมดต้องเข้าร่วมพิธีล้างบาปในเผ่า เพื่อปลุกสายโลหิตจิ้งจอกฟ้าในร่าง และกำหนดระดับความบริสุทธิ์ของสายโลหิตในร่าง ตามจำนวนหางจิ้งจอกที่สามารถปลุกขึ้นมาได้ เรื่องนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับสถานะในเผ่า และความสำเร็จในอนาคตของตนเอง แผ่นดินหมานฮวงให้ความเคารพต่อความแข็งแกร่ง ในเผ่าจิ้งจอกฟ้าก็เป็นเช่นเดียวกัน ไม่มีข้อยกเว้น โดยทั่วไปแล้ว ผู้ที่ปลุกหางจิ้งจอกได้น้อยกว่าสามหาง เพียงถูกจัดให้เป็นสมาชิกเผ่ารอบนอกเท่านั้น มีหน้าที่ดูแลจัดการเรื่องเบ็ดเตล็ดต่างๆในเผ่า มีเพียงผู้ที่มีหางจิ้งจอกสี่หางขึ้นไปเท่านั้น ถึงถูกกำหนดให้เป็นสมาชิกแกนนำในเผ่า และเสพสุขกับเครื่องบรรณาการและทรัพยากรการบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่ ผู้ที่มีหางจิ้งจอกตั้งแต่หกหางขึ้นไป โดยทั่วไปแล้ว ความสำเร็จของการบำเพ็ญเพียรในอนาคต จะบรรลุถึงระดับแก่นแท้หรือสูงกว่า และกลายเป็นเสาหลักของเผ่า สำหรับประมุขเผ่าที่ผ่านมานั้น ทั้งหมดล้วนมีตั้งแต่แปดหางขึ้นไป หลังจากบรรลุระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์แล้ว จึงจะมีคุณสมบัติรับตำแหน่งนี้ได้ อย่างไรก็ตาม คนในเผ่าเช่นนี้ หมื่นปีอาจไม่สามารถพบเห็นได้แม้สักหนึ่งคน เมื่อหลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้ บนใบหน้าก็ปรากฏสีหน้าซับซ้อนขึ้นมา แม้ก่อนหน้านี้หลิ่วหมิงได้รับทราบจากหลานซี เกี่ยวกับพรสวรรค์อันน่าอัศจรรย์ของเหยาจีมาแล้ว แต่หลังจากได้เข้าใจอย่างละเอียดในวันนี้แล้ว จึงตระหนักได้ถึงความสำคัญที่พิเศษอย่างยิ่งของสตรีนางนี้ ที่มีต่อเผ่าจิ้งจอกฟ้าทั้งหมด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ นับตั้งแต่ที่หลิ่วหมิงมาถึงแผ่นดินหมานฮวงแห่งนี้โดยบังเอิญ ก็มีความคิดอยากไปพบหน้าเหยาจีสักครั้ง มามากกว่าหนึ่งครั้ง นี่ก็ไม่น่าประหลาดใจแต่อย่างใด ถึงอย่างไรเหยาจีก็เคยมีความสัมพันธ์ทางกายกับหลิ่วหมิง ในสถานการณ์ไม่คาดฝัน ฟันขาวเรียบสวยเป็นระเบียบ ดวงตากระจ่างสุกใสดุจดวงดาวของสตรีนางนี้ ตลอดจนรูปลักษณ์อันงดงามปานล่มเมืองของนาง ได้ทิ้งความประทับใจไม่รู้ลืม ไว้ในก้นบึ้งจิตใจของหลิ่วหมิง หากบอกว่าหลิ่วหมิงไม่ได้รู้สึกอันใดเลย ก็คงเป็นเรื่องโกหกอย่างแน่นอน แต่หลังจากไตร่ตรองดูแล้ว หลิ่วหมิงก็คิดไม่ออกมาตลอดว่า เมื่อพบหน้าอีกฝ่ายแล้ว ตนเองควรกล่าววาจาอย่างไร ภายใต้ความคิดที่ขัดแย้งกันเช่นนี้ แน่นอนว่าหลิ่วหมิงย่อมไม่ยินดีไปพบหน้านาง โดยไม่พิจารณาให้รอบคอบเสียก่อน ในเวลานี้หลังจากหลิ่วหมิง อ่านข้อมูลเกี่ยวกับเผ่าจิ้งจอกฟ้าเสร็จแล้ว ก็มีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาอย่างคลุมเครือ เนื่องจากขอบเขตอำนาจของเผ่าจิ้งจอกฟ้า อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของแผ่นดินหมานฮวงระยะทางจากเผ่าเท้าโลหิต ก็ไม่นับว่าไกลกันมากนัก จากเมืองลั่วไปถึงพระราชวังหมื่นระลอกคลื่น อันเป็นฐานที่มั่นของเผ่าจิ้งจอกฟ้า ด้วยความเร็วในการเหาะเหินของเรือเหาะแสงจันทร์ เพียงเจ็ดหรือแปดเดือนก็สามารถไปถึงแล้ว อย่างไรก็ตาม เมื่อหลิ่วหมิงนึกถึงคำพูดที่สตรีนางนี้กล่าวทิ้งไว้ ยามจากกันขึ้นมาก็ได้แต่หัวเราะออกมาอย่างขมขื่น และระงับความคิดนี้ลงไปอีกครั้ง หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดหลิ่วหมิงก็ตัดสินใจอยู่ในเมืองลั่วไปก่อน โดยพยายามยกระดับความแข็งแกร่ง ในการบำเพ็ญเพียรของตนเองก่อน ค่อยคิดถึงเรื่องการพบหน้ากันอีกครั้ง นอกจากนี้ในระยะเวลาเกือบหนึ่งร้อยปีต่อไปนี้ การหารายได้เพื่อรวบรวมเป็นค่าโดยสารเรือยักษ์ที่มีราคาสูงเสียดฟ้า นับเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเช่นกัน หลังจากตัดสินใจแล้ว หลิ่วหมิงก็วางหนังสือที่บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเผ่าจิ้งจอกฟ้าลง และเริ่มค้นหาหนังสือเล่มอื่นต่อไป หลิ่วหมิงพลิกหาในกองหนังสืออยู่เที่ยวหนึ่ง จากนั้นจึงหยิบแผ่นหยกสีเขียวที่มีขนาดเท่าฝ่ามือชิ้นหนึ่งออกมา นี่คือแผนที่โดยละเอียดในรัศมีหนึ่งล้านลี้ใกล้กับเมืองลั่ว ซึ่งหลิ่วหมิงต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการค้นหาจนได้มันมา หลิ่วหมิงมีสีหน้าเคร่งขรึม วางแผ่นหยกชิ้นนี้ไว้บนหน้าผาก และแผ่ปราณรับรู้ชำแรกเข้าไปข้างใน ภาพแผนที่ขนาดมหึมาปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในดวงจิตของหลิ่วหมิง ดวงจิตของหลิ่วหมิงกวาดสำรวจรายชื่อต่างๆบนแผนที่อย่างรวดเร็ว หลังจากผ่านไปหนึ่งเคอหลิ่วหมิงก็มีสีหน้ายินดี หาเจอแล้ว ที่แท้ก็อยู่ใกล้กับเมืองลั่วจริงๆ คนผู้นั้นไม่ได้โกหกข้า หลิ่วหมิงเอ่ยพึมพำกับตนเองอย่างค่อนข้างตื่นเต้น ดวงจิตของหลิ่วหมิงจับจ้องไปที่เกาะน้อยแห่งหนึ่งบนแผนที่ชื่อว่าเกาะกระดูกอิน ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองลั่วไปไกลกว่าแสนลี้ เมื่อหาพบสถานที่แล้ว ก็จัดการได้ง่ายดายแล้ว ทว่าตอนนี้ไม่มีเวลาไปที่นั่น รอให้จัดการธุระในมือให้เรียบร้อยก่อน ค่อยไปดูที่เกาะกระดูกอินแห่งนั้นก็แล้วกัน หวังว่าคำพูดของคนผู้นั้นจะเป็นความจริง หลิ่วหมิงถอนดวงจิตออกจากแผ่นหยก และเอ่ยพึมพำกับตัวเองอีกครั้ง ในหนึ่งเดือนเศษต่อมา หลิ่วหมิงเริ่มไปเยี่ยมชมร้านขายหนังสือทั้งหมดในเมืองลั่วอยู่บ่อยครั้ง โดยเลือกค้นหาบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการหลอมโอสถปราณของเผ่าต่างๆ ในแผ่นดินหมานฮวง และการจัดจำหน่ายวัตถุดิบต่างๆ หลังจากนำกลับมาที่ถ้ำแล้ว หลิ่วหมิงก็ใช้ความเร็วอันน่าอัศจรรย์ ตะลุยอ่านเนื้อหาที่บันทึกไว้ในหนังสือเหล่านี้อย่างรวดเร็ว ราวกับว่ากำลังมองหาสิ่งใดอยู่ หลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว หลิ่วหมิงก็กำหนดแผนการขั้นต่อไปได้แล้ว หลิ่วหมิงในตอนนี้ถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการหลอมโอสถผู้หนึ่งเช่นกัน หากต้องการหารายได้อย่างรวดเร็วในแผ่นดินหมานฮวง ที่แปลกแยกไม่คุ้นเคยแห่งนี้ การหลอมโอสถปราณก็เป็นเพียงหนทางเดียวเท่านั้น ในแผ่นดินวินชวนและแผ่นดินจงเทียน นักหลอมโอสถเป็นอาชีพที่ขาดแคลนอย่างยิ่ง แม้แต่บางนิกายก็ยังต้องทุ่มเทกำลังทั้งหมดของนิกาย ในการอบรมบ่มเพาะออกมา เพื่อเพิ่มพูนความแข็งแกร่งให้กับลูกศิษย์ของตนเอง ส่วนในแผ่นดินหมานฮวงแห่งนี้ นักหลอมโอสถยิ่งขาดแคลน จนถึงระดับไม่อาจจินตนาการได้ แม้แต่โอสถปราณประเภทเยียวยา และฟื้นฟูพลังเวสที่ธรรมดาที่สุด ก็ยังมีราคาแพงกว่าในแผ่นดินจงเทียนอย่างน้อยสิบเท่า และบ่อยครั้งที่แม้มีเงินก็ยังหาซื้อไม่ได้อีกด้วย หากเป็นโอสถปราณที่ช่วยเพิ่มพูนพลังเวท เพิ่มสมรรถภาพของร่างกาย หรือช่วยทะลวงคอขวด โอสถเหล่านี้ก็ยิ่งหาได้ยากเย็นมากขึ้นไปอีก โอสถปราณเหล่านี้ ส่วนใหญ่ผลิตออกมาจากแปดเผ่าแห่งหมานฮวง มีเพียงส่วนน้อยมากที่ผลิตออกมาจากเผ่าขนาดกลางบางเผ่า แต่ในแง่ปริมาณกลับมีเงื่อนไขข้อจำกัดที่เข้มงวดเป็นอย่างยิ่ง ทว่าในทางกลับกัน ผลไม้วิญญาณและสมุนไพรวิญญาณที่ใช้ผลิตโอสถปราณเหล่านี้กลับหาได้ค่อนข้างง่าย เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์เช่นนี้แล้ว ผู้บำเพ็ญเซียนเผ่าปีศาจส่วนใหญ่จึงทำได้เพียงเลือกกลืนกิน ผลไม้วิญญาณและสมุนไพรวิญญาณเข้าไปโดยตรง เนื่องจากโครงสร้างทางร่างกายอันพิเศษเฉพาะของเผ่าปีศาจ การดูดซึมประสิทธิภาพของโอสถจึงทำได้ดีกว่าของเผ่ามนุษย์มากนัก ด้วยเหตุนี้ โอสถปราณสี่ชนิดที่ตนเองเชี่ยวชาญ ได้แก่ โอสถควบแน่น โอสถปราณทอง โอสถรวมวิญญาณ และโอสถวัชระเปลี่ยนกระดูก น่าจะสามารถตอบสนองความต้องการของเผ่าปีศาจทั้งหลายได้ เพราะถึงอย่างไรประสิทธิภาพของโอสถปราณ หลังจากกำจัดสิ่งเจือปนออกไปแล้ว ก็ยังดีกว่าการกินสมุนไพรวิญญาณเข้าไปโดยตรงมากมายนัก ตามข้อมูลที่รวบรวมมาได้ จากการที่หลิ่วหมิงใช้จ่ายศิลาวิญญาณไปเป็นจำนวนมาก วัตถุดิบหลักของโอสถควบแน่นและโอสถรวมวิญญาณ รู้แหล่งที่อยู่แล้ว โดยในน่านน้ำทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของแผ่นดินหมานฮวง มีเกาะแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลควบแน่นเขียว และยังมีสถานที่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าภูเขารวงผึ้ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของสัตว์ปีศาจผึ้งห้าแสงจำนวนมาก ซึ่งมักผลิตน้ำผึ้งห้าแสงคุณภาพสูงออกมาเป็นจำนวนมาก สำหรับวัตถุดิบอย่างอื่นของโอสถทั้งสองนี้ หากต้องการรวบรวม ก็นับว่าไม่ยุ่งยากเกินไปนัก ดวงตาของหลิ่วหมิงเปล่งประกายวาบขึ้น ไม่นานนักก็ค่อยๆเปล่งแสงสว่างสุกใสขึ้นทีละน้อย เขตตะวันออกของเมืองลั่ว เป็นย่านการค้าที่ค่อนข้างเจริญรุ่งเรืองของทั้งเมืองลั่ว ถนนลินไห่ยิ่งเป็นถนนที่มีผู้คนพลุกพล่านมากที่สุดแห่งหนึ่งในเขตตะวันออก ถนนมีความกว้างเกือบสองเท่า เมื่อเทียบกับสถานที่อื่น สองข้างทางเรียงรายไปด้วยร้านค้าขนาดใหญ่ ที่กว้างขวางใหญ่โตและวิจิตรการตา ผู้บำเพ็ญเซียนจำนวนมากเดินเข้าออกร้านค้าต่างๆ อยู่ตลอดเวลา ทำให้ที่นี่คึกคัก มีชีวิตชีวาเป็นอย่างยิ่ง ท่ามกลางกระแสฝูงชน หลิ่วหมิงในชุดคลุมสีเขียว เดินมาถึงหน้าประตูห้างขนาดใหญ่ ที่มีหน้ากว้างสิบกว่าจ้างแห่งหนึ่ง เมื่อมองจากระยะไกล ห้างนี้คล้ายกับต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้าสีน้ำเงินเข้ม ที่มีกิ่งก้านและใบเขียวชอุ่มต้นหนึ่ง เหนือประตูที่อยู่ตรงโคนต้นไม้ มีแผ่นป้ายแนวนอนขนาดใหญ่แผ่นหนึ่งแขวนอยู่ บนแผ่นป้ายเขียนตัวอักษรเผ่าปีศาจขนาดใหญ่ ที่เคลือบสีทองไว้สี่ตัวว่า ห้างการค้าไม้คราม การที่สามารถเปิดร้านค้าบนถนนหลินไห่ได้นั้น แน่นอนว่าเบื้องหลังย่อมต้องมีขุมกำลังขนาดใหญ่ให้การสนับสนุน ห้างการค้าไม้คราม ก็เช่นเดียวกัน ไม่มีข้อยกเว้นในเมืองลั่ว ขอเพียงเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่บ้าง ล้วนรู้ดีว่าห้างการค้าไม้คราม เป็นร้านที่เปิดโดยเผ่าไม้คราม ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา อำนาจของเผ่าไม้ครามได้ขยายตัวก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วยิ่ง มีข่าวลือว่าเผ่านี้มีความสัมพันธ์บางอย่างกับเผ่าเถาโลหิต ดังนั้นในเมืองลั่วจึงไม่มีผู้ใดกล้าดูหมิ่นห้างการค้าไม้คราม หลิ่วหมิงเงยหน้าขึ้นมองป้ายชื่อห้างการค้าไม้ครามแวบหนึ่ง แล้วเดินเข้าไป ภายในห้างมีการตกแต่งที่ประณีตงดงาม ประตูหน้าต่างสะอาดสะอ้าน ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงบรรยากาศอันน่าประทับใจอย่างยิ่งชนิดหนึ่ง พื้นที่ในห้างการค้าไม้ครามนั้น ค่อนข้างกว้างขวาง มีชั้นขายสินค้าวางอยู่มากมาย สิ่งของที่วางไว้ล้วนหลากหลายแตกต่างกันไป ทั้งโอสถปราณยัน อาวุธวิญญาณ วัตถุดิบต่างๆ กล่าวได้ว่าทุกสิ่งที่ควรมีล้วนมีอยู่ทั้งสิ้น ทว่าโดยทั่วไปแล้ว ในห้างการค้าไม้คราม ยังคงมีสมุนไพรวิญญาณ จำพวกยาวิญญาณนานาชนิดเป็นหลัก ผู้บำเพ็ญเซียนจำนวนมากกำลังเดินชมสินค้าอยู่ในร้าน ทันทีที่หลิ่วหมิงเดินเข้าไปในร้าน พลันมีผู้ดูแลในชุดแขนสั้นสีน้ำเงินผู้หนึ่ง เข้ามาต้อนรับทันที ผู้อาวุโสท่านนี้ ท่านต้องการซื้อสิ่งใดหรือขอรับ ร้านของเรามีวัตถุวิญญาณ และสมบัติวิญญาณหลากหลายชนิด ที่มาจากทุกภาคในแผ่นดินหมานฮวง และยังมีสิ่งของอีกมากมาย ที่มีอยู่เพียงในร้านของเราเท่านั้น ทั้งยังรับประกันความพึงพอใจ สามารถคืนของได้ด้วยขอรับ ผู้ดูแลที่สวมชุดสีน้ำเงิน ดูไปแล้วก็มีสายตาเฉียบแหลมไม่น้อย สามารถมองออกว่าระดับการบำเพ็ญเพียรของหลิ่วหมิงนั้นไม่ต่ำต้อย จึงกล่าวด้วยน้ำเสียงเคารพ หลิ่วหมิงโบกมือคราหนึ่ง หยิบป้ายสีน้ำเงินที่ด้านหนึ่งสลักคำว่าไม้ออกมา ขออภัยที่ผู้น้อยตาฝ้าฟาง ที่แท้ผู้อาวุโส เป็นแขกผู้ทรงเกียรติของห้างการค้าไม้ครามของเรา เชิญตามข้ามาขอรับ เมื่อผู้ดูแลเห็นป้ายสีน้ำเงินนั้น ก็รู้สึกตกตะลึงเล็กน้อย จึงเหลือบมองหลิ่วหมิงคราหนึ่ง จากนั้นก็พาหลิ่วหมิงเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง และพามาที่ห้องหรูหราห้องหนึ่ง ผู้อาวุโสโปรดรอที่นี่สักครู่ ผู้น้อยจะไปเชิญผู้จัดการร้านมาที่นี่ขอรับ ผู้ดูแลคำนับหลิ่วหมิงคราหนึ่ง แล้วถอยออกไปทันที หลิ่วหมิงนั่งเล่นแผ่นป้ายในมืออย่างสงบเยือกเย็น ไม่นานหลังจากนั้น ก็มีชนเผ่าไม้ครามที่แต่งชุดสาวใช้คนหนึ่ง นำชาวิญญาณสีเขียวขจีถ้วยหนึ่งมาให้ มีกลีบดอกไม้สีชมพูสองกลีบลอยอยู่ในถ้วย กลิ่นหอมสดชื่นขุมหนึ่งพลันแผ่กระจายออกมา หลิ่วหมิงหยิบถ้วยชาขึ้นมาจิบคำหนึ่ง ความรู้สึกสดชื่นขุมหนึ่งแพร่กระจายไปทั่วทั้งปาก และซึมผ่านไปยังอวัยวะทุกส่วน แม้จะแตกต่างจากที่เคยดื่มในรสของหลานซีในตอนนั้นอยู่เล็กน้อย แต่ก็สมควรเป็นสิ่งหายากเช่นเดียวกัน ฮ่าฮ่า ไม่รู้ว่าผู้อาวุโสท่านนี้ มีชื่อแซ่ยิ่งใหญ่ว่ากระไร ข้าน้อยหลานซิน เป็นนายห้างคนที่สองของที่นี่ ไม่สามารถออกมาต้อนรับท่านตั้งแต่แรก ขอผู้อาวุโสโปรดอย่าได้ตำหนิข้าน้อย บุรุษวัยกลางคนในเสื้อคลุมสีน้ำเงินผู้หนึ่ง เดินเข้ามาจากด้านนอก แล้วเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม สหายท่านเกรงใจไปแล้ว ข้ามีนามว่าหลิ่วหมิง หลิ่วหมิงเหลือบมองบุรุษวัยกลางคนแวบหนึ่ง อีกฝ่ายเป็นเพียงผู้บำเพ็ญเซียนระดับผลึกขั้นกลาง จึงพยักหน้าเล็กน้อย จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ